ก็ตามที่โพสต์นะคะว่าแบบมีน้องในค่ายเนี่ย มีการน่าจะรับงานแหละ เกี่ยวกับ ผิดกฎหมาย
ห่างหายจากดราม่าไปพักใหญ่สำหรับรัชนกสุวรรณเกตุหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องชื่อดังและพิธีกรชื่อดังล่าสุดมีประเด็นที่ทำเอาเธอถึงกับเดือดเลยทีเดียวเมื่ออดีตศิลปินในค่ายรับงานเว็บพนันแถมเรียกกระแสด้วยการด่าค่ายตัวเองงานนี้ทำเอาสาวเจนนี่อยู่เฉยไม่ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดแบบจัดเต็มโดยเธอระบุเอาไว้ว่ารับงานโพสต์ผิดกฎหมายแล้วเขียนแคปชั่นเรียกยอดไลค์ด้วยการโจมตีค่ายแบบนี้ไม่น่ารักนะคะก่อนตามมาด้วยข้อความว่าใจดีแต่ไม่ทุกเรื่องนะคะและข้อความอีกว่าออกจากค่ายไปแล้วควรให้เกียรติกันพูดถึงกันในสิ่งที่ดีเสมอไม่ใช่ไปรับงานเว็บพนันแล้วเรียกกระแสด้วยการด่าค่ายแบบนี้ไม่ควรค่ะ
เกิดอะไรขึ้น มันก็ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ แต่ว่าบางทีอ่ะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ ทุกคนจะต้องรู้ตัว ทุกคนจะต้อง คิดนิดนึงก่อนที่เราจะรับงานหรือว่าทำอะไรอ่ะ คือ ก็ตามที่โพสต์นะคะว่าแบบมีน้องในค่ายเนี่ย มีการน่าจะรับงานแหละ เกี่ยวกับ ผิดกฎหมาย แล้วก็ลงรูปพร้อมกับแคปชั่นที่แบบ รูปอ่ะมันก็มีรูปที่ ตอนที่น้องอยู่ที่ค่ายใช่ไหม แล้วก็แคปชั่นก็บอกว่า ตั้งแต่ออกมาชีวิตดีขึ้นเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่โพสต์แบบเนี้ย มันไม่รู้ว่ามันทำเพื่อเรียกกระแสหรือว่าทำเพื่ออะไร แต่ว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าของค่ายเก่าที่น้องเคยอยู่ร่วมกินกันมาเนี่ย แน่นอนเราก็รู้สึก ผิดหวังแล้วก็เสียใจ และเราก็เลยออกมาโพสต์ เพื่อเป็นกรณีตัวอย่าง ไม่ใช่แค่กับน้องคนนั้น แต่กับทุกๆคนที่ออกไป จะไปรับงานอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องทำร้ายใครนึกออกไหม ไม่จำเป็นที่จะต้อง เหยียบคนอื่น เพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงเหยียบตัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดังนึกออกไหมคะ คือการที่ใครจะไปรับงานอะไรอ่ะเราเจนนี่ไม่เคยไปก้าวก่ายเลยนะจะผิดจะถูกอ่ะคือเรารู้ว่าถ้าเราเขารู้แหละว่าอันไหนผิดอันไหนถูกคือการที่เราจะทักไปบอกเงี้ยบางทีเราไม่ใช่เจ้าของค่ายแหละเราไม่ใช่คนที่ดูแลเขาแล้วอ่ะ เราก็เลยไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปอะไรมากแต่ทุกคนเข้าใจโพสต์นี้ปะ ที่แบบว่า ตั้งแต่ออกมาชีวิตดีขึ้นมาก เราไม่ได้มาสนใจว่าคุณจะดีขึ้นหรือแย่ลง คือเป้าหมายของเราอะเราต้องการให้คุณดีขึ้นอยู่แล้ว แต่ความหมายที่สื่อออกมา มันสื่อให้คนเข้าใจว่าอยู่ค่ายไม่ดี หรือว่าต้องการให้คนอะหรือไม่ตั้งใจแต่เพียงให้คนอะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ นึกออกปะ คือบางทีอะ อาจจะไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นก็ได้ แต่ด้วยตัวงานที่เขาจ้างมาเนี่ย มันต้องทำแบบนั้น ถามว่ามันได้ไหมล่ะ มันไม่ได้ไงทุกคน แล้วในรูปอ่ะ มันก็มีค่ายเพลง ซึ่งค่ายเพลงเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเนี่ยน้องเคยอยู่ค่าย แล้วงานที่น้องรับอ่ะมันก็ผิดกฎหมาย มันไม่ถูกต้องตั้งแต่งานที่รับ และมันไม่ถูกต้องที่เอารูปไป แล้วก็มันไม่ถูกต้องสำหรับแคปชั่น นะคะ
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวทางด้านของแทนณัฐวัฒน์อดีตศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นก็มาโพสต์ว่าผมขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ผมได้โพสต์ลงมันเกิดจากความสับเพร่าของผมเองที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้มันดีก่อนเมื่อคืนผมกลับมาจากการซ้อมร้องเพลงกับวงของเพื่อนมาถึงบ้านไลน์มันก็เด้งมาว่ารับงานไหมผมเองก็รับเพราะอยากได้เงินจริงๆณห้วงเวลานั้นเขาก็ได้ส่งรูปแคปชั่นมาผมก็ก๊อปแล้วนำมาวางแล้วทำการโพสต์โดยที่ไม่ได้สังเกตอะไรแล้วก็โพสต์ทิ้งไว้ไม่ได้เข้ามาเช็คว่ามันเป็นยังไงผมขอโทษจากใจจริงๆนะครับแต่ผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับสถานที่ที่ให้ชีวิตให้มีความสุขของผมเลยตอนนี้ผมได้ลบโพสต์อันนั้นและโอนเงินไปคืนเรียบร้อยแล้วครับและต่อไปผมก็จะไม่รับงานพวกนี้แล้วครับผมขอโทษจริงๆนะครับทุกคน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ